น้าจับให้เห็นรถผมเฉยๆนั่นแหละเดี๋ยวผมจะถอยไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะถอยแล้วนะครับ ทำเลยทำเลย มาเลยมาเลย มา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  มาเลยมาเลย ตรงนี้เลยนะ นี่เลยตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาตรงมา อีกอีก โอ้ ดำเลย เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย ไปไป ไปไป ลงดำเลย